ตอนนี้เราอยู่ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาน้ำทิพย์นะครับอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดหรือว่า ผาน้ำย้อยก็ได้นะครับ ตอนนี้กำลังเดินลงไปทางนู้นอยู่เนาะตรงนั้นจะเป็นผา ไม่ใช่ผาน้ำย้อยผาหมองมีไว้พูดผิดขอโทษครับอยู่ใกล้กันเพราะว่าทางผ่านขึ้นมาเป็นผาน้ำย้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็น ผาหมอกมีวายนะครับเป็น เขต นั่นละ <laughs> มื้อนี้คือเป็นเออแต่ค่ะอันนี้นี่ จะเดินลงไปตรงนั้นเลยเหรอ เออนั่นแหละโอ้สวยมากเลยนะครับบรรยากาศดีเลยนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของร้านค้าสวัสดิการ ตรงสำนักงานอยู่ตรงไหน สำนักงานอยู่ทางนู้นนะครับ กางเต็นท์ได้นะครับแล้วก็มีบ้านพักของเจ้าหน้าที่ไม่ใช่บ้านพักเจ้าหน้าที่มีบ้านพักด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะลงไปผาหมอกกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปน้ำตก สวยมากเลยนะครับ สามารถกางเต็นท์ได้เลย ถึงแล้ว มาถึงแล้วด้วยความปลอดภัยไหม
เอาไปได้ไปอัน
จะมาเบิ่งอันเอื้อยเจ้านั่นนี่
แต่ก่อนมันมีสะพานสะพานหายไปแล้ว ผาหมอกมีวายนะครับ ร้อยเอ็ดบรรยากาศดีเลยนะครับ มีห้างนกใหญ่พร้อม <laughs> มีลานกลางเต็นท์ลานกลางเต็นท์ตรงไหนตรงข้างในใช่ไหม ลานกลางเต็นท์ตรงโน้นใช่ไหม
ลานกางเต็นท์ตรงโน้นแล้วก็ลานข้างบน
อ๋อมีลานข้างบนตรงโค้งตรงโน้นที่เราลงมาเป็นลานกลางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีบ้านพักด้วย
สวยงามครบ
<laughs> เหมือนมีใครจะนินทาอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จะมีหลักฐานคืออยู่ในนี้ <laughs> เอ้ยอันนี้เป็น
สาวปีเพิ่มมันแม่นบ่ ไม่ถามข่าวมัน จันบ่
ณตอนนี้ กำลังเดินทางไปน้ำตก จากผาหมอกนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านพัก เขตบ้านพักหัวหน้าได้นั่น ตรงไหนตรงที่รถสุดรถนะบ่หรือยังไง นี่บ่ เอาแล้วทำไมเราต้องลงไปทางนี้
นี่เรา
ลงทางนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ตรงนู้นเลย
เรามีผู้นำทางนะครับ
อันนี้เรามาดูจุดชมวิว
อันนี้เป็นไก่หรือเป็นไก่เนี่ย
เป็นอะไร
เป็นไก่เป็นมักกุเต มักกุเต มักกุเทศ โอ้ยแล้วทำไมผึ้งต้องมาตอมค่อยด้วยเนี่ย ผาหมอกนะครับสวยนะเอ้ยสวยนะครับ อันตรายอย่าไปใกล้นะครับมันมืนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผู้ปกป้องพื้นป่าผาหมอกมิวาย
จะบอกว่าวันนี้มีผู้ชายพามา
ไหน อ้าวแต่กล้องนี้ได้เหรอ อันตรายอย่าไปใกล้หน้าผา อันนี้คือจันผาใช่ไหม ต้นนี้
ใช่ค่ะ
จันผาต้นใหญ่มาก
ขึ้นมาหยังผู้จันสิลง มา ดีเด้อแม่ที่คุยเด้อ
โอ้
แฟนแฟนเราตัวนี้สวัสดีค่ะ
กำลังเดินทางลงไปชมน้ำตก นะครับ บนผาหมอกบ่เคยมาจากเถื่อ <laughs> อ๋อนั่นไงน้ำตกเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อยู่ด้านหลังลานจอดรถนะครับ เดินมาให้สุดแล้วก็มาตรงลานจอดรถนี้จะได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ สวยสวยสวย สวยอยู่สวยอยู่ แต่น้ำไม่เยอะเท่าไหร่ มันลื่นไหมนั่น
ก็บอกให้มันหมุนจริงแล้วเลย ถ้าน้ำเยอะจะสวยน่าดูเลยนะเธอนะ
ว้าวสวยเลยนะครับ อีกหนึ่งที่ของผาหมอกมิวายนะครับ ลงไปดูใกล้ๆกันนะครับ ทางลงเขากำลังทำความสะอาดกันใหม่อยู่ มีการทางใหม่ทางปลาเกิดขึ้นแต่มันเป็นทางลงเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็จะ ลำบากอยู่นิดนึง อู้ ที่นี่ผาหมอกมิวาย เวอร์ชันหน้าหนาวจะมีน้ำตกนะครับ ส่วนบ้านพักครับ
ตอนนั้นเจ้าก็เป็นเจ้าเนาะ ตรงนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ
จัก
อะไรหินหิน
กุหลาบหิน
เออ
บ้านมะค่าโมงว่าซ่าน
นี่แหละ ที่เรานอนกันไง
ชื่อบ้าน
ที่เรามานอนพักกันไงแถวนี้แหละ มีเจ้าข้าวคาไหม
ความเงียบสงบนะครับ ร้านค้าสวัสดิการเปิดแล้ว มีของขายอยู่นะครับ <laughs> เมื่อกี้เราบอกว่าไม่มีของขาย <laughs> เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ เขาเปิดแล้ว เปิดสายนิดหน่อยวันนี้ Welcome to ผาหมอกมิวาย เก็บบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ก่อนเราเข้าใจว่าจะมีเฉพาะตรงเป็นผาตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่อยู่ตรงที่เราไปดูกัน ไม่ใช่นะครับ มีน้ำตกด้วย น้ำตกก็สวยเลยนะครับ แต่จะเดินลงไปน้ำตกลงไปทางนู้นอีกหน่อยหนึ่งจะเป็นลานจอดรถที่สุดท้ายนะครับ จะได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ <coughs> ระวังลื่น เพราะว่าตะไคร่น้ำเยอะเลย กลับมาเก็บบรรยากาศตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่งทานข้าว นั่งจิบกาแฟ นั่งอะไรได้นะครับ ตรงนี้